สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะทัศจะมาชวนคุยเรื่องของวัย สี่สิบ plus นะคะ ปกติอะค่ะทัศเนี่ยกับเพื่อน จะคุยกันตอนเช้าก่อนจะทำงานนะคะ อาจจะเป็นเวลาประมาณ แปดโมง แปดโมงกว่าๆถามสารทุกข์สุขดิบ ทักทายกันนู่นนี่นั่นนะคะ ปกติจะทัศกับเพื่อนจะสนิทกันคุยกันอยู่สามคน จะมีใครคอยเบรกกันอยู่คนหนึ่งนะคะ คุยกันสามคนแต่ละคนทำงานคนละที่กัน ถ้าคิดไปบางทีก็จะขำๆอะค่ะ พอถึงขำๆว่าเรามาถึงวัยนี้กันแล้วอะ เวลาผ่านไปเร็วนะคะ พอถึงวัยหนึ่งเราจะต้องการแค่กินอิ่ม นอนอิ่ม ถ่ายออก แค่นี้จริงๆเลยค่ะ คือเช้าๆมาเนี่ย ก็ต้องทักทายกันแล้ว เมื่อคืนนอนหลับไหม เมื่อเช้า ขับถ่ายได้ไหม มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ ที่ถามกันบอกกัน แล้วก็จะดีใจไปด้วยกัน โอเค เมื่อคืนนี้หลับสบายดี อันนี้ก็ยินดีไปด้วยกัน ถ่ายไม่ออกก็จะหงุดหงิดไปด้วยกันนะคะ กลายเป็นว่าปัญหาเรื่องการนอนเป็นปัญหา เป็นปัญหาใหญ่ของวัย สี่สิบ นอนหลับยาก ตื่นกลางดึก ตื่นตีสามตีสี่ แล้วก็หลับต่อไม่ได้ กว่าจะหลับอีกทีก็หกโมง เจ็ดโมงก็ไม่อยากตื่น ตื่นไม่ไหว พอ พอฝืนตื่น ช่วงสัก เริ่มงานนะคะ ก็จะไม่สดชื่น ทำงานไม่ได้ก็ต้องหากาแฟมาดื่ม ดื่มกาแฟเสร็จ เริ่มสักพักก็เริ่มพอจะตั้งสติได้ ทีเนี้ยบางทีทำงานเพลิน รู้สึกล้าๆอีกทีคือบ่าย บ่ายสามโมงสี่โมงเย็น ก็หากาแฟมาดื่มอีก พอดื่มกาแฟช่วงนี้ค่ะ มันก็จะดีดไปเรื่อยๆ พอสักกลับถึงบ้าน พอกลับถึงบ้านช่วง สองสามทุ่ม ก็จะเพลียๆล้าๆ แต่ว่า แต่ว่าบางทีมัน มันยังทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่เสร็จ ฉันยังต้องทำภารกิจส่วนตัวนู่นนี่นั่น ทีเนี้ยมันก็เลยเวลานอนไปอีกค่ะ ก็จะกลายเป็นนอน นอนดึก บางทีก็สี่ห้าทุ่มหกทุ่ม พอนอนไปละ สองชั่วโมง สามชั่วโมงตื่น ตื่นกลางดึกแล้วก็ไม่หลับต่อ มันเป็นวนลูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพลียในตอนเช้าก็ออกมา พอตอนเช้าก็จะเพลีย ก็จะเป็นลูปนี้ ลูปนี้ไปเรื่อยๆ พอสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นค่อยๆทรุดโทรม สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือการตัดสินใจจะไม่ค่อยดี ขี้โมโห ขี้หงุดหงิดง่าย ลำดับความสำคัญได้ไม่ค่อยดี แล้วก็ ตัดสินใจได้ไม่ดี ทำงานพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ พอ พอมันถึงขั้นนี้ค่ะ มันก็จะมีผลกระทบละ และผลกระทบ กับงานละ ก็ไม่โอเค จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆ คือ มันเป็นเรื่องของวินัยที่เราจะต้องจัดการตัวเอง การ ที่นอนได้ไม่นอนหลับไม่สนิท แล้วก็ตื่นกลางดึก จะมีผลมาจากอาหารที่เราทาน มาจากกาแฟที่เราดื่ม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า ถ้าใครเป็นอยู่เนี่ย ลองปรับ ลองปรับตัวเองดูค่ะ คือตื่นเช้า สมมติตื่นเช้า ถ้าออกกำลังกายไม่ได้คือให้เดิน เดิน เดินให้ตัวเองผ่อนคลาย ให้ตื่น ให้แอคทีฟนะคะ กินน้ำแล้วก็เดิน เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยให้สดชื่น ทานข้าว แล้วก็พร้อมจะไปทำงาน ไปทำงานในช่วงแรกๆ ที่เราปรับตัวอาจจะต้อง มีการดื่มกาแฟเหมือนเดิม ดื่มกาแฟหรือดื่มชา ดื่ม ดื่มได้ค่ะ ยังดื่มได้ แต่ว่าพยายามงดช่วงบ่าย ถ้าใครที่มีผลกระทบต่อการนอนจริงๆ คือควรจะงดช่วงบ่าย แล้วก็พยายามกระชับกิจกรรมในช่วงเย็นของเรา รักษาเวลาอย่าให้มันเกิน สามสี่ ทุ่ม ก็พยายามนอน สามสี่ ทุ่มถ้ายังไม่หลับคือเข้าห้องนอนวางมือถือนะคะ แล้วก็นอน ถ้านอนไม่หลับ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ง่วง ปกติอย่างทัศนะคะ ถ้าอ่านหนังสือจะง่วง ก็จะหยิบหนังสือมาอ่าน แล้วก็ทำให้หลับ หลับเร็วขึ้น ช่วงแรกๆค่ะ มันอาจจะฝืนๆหน่อย ยากๆหน่อย แต่ว่าถ้าเราทำได้สักหนึ่งสัปดาห์ มันจะดีขึ้น การนอนของเราจะดีขึ้น แล้วก็ ไม่ดื่มน้ำ ก่อนนอน สองชั่วโมง คือไม่ดื่มน้ำ มันก็จะทำให้เราไม่ปวดเข้าห้องน้ำกลางดึก ก็จะทำให้เราหลับยาว การหลับได้สักสี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมง ก็จะทำให้เราสดชื่น พอ พอเราทำได้แล้วอะค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ อันนี้ทักทำ แล้วมันได้ผล คือหมายถึงว่า ถ้ากลางคืนเรานอนหลับได้ แล้วตอนเช้ามา เราจะสดชื่น การคิดการตัดสินใจของเรามันจะดี อารมณ์หงุดหงิดของเราจะน้อยมาก หรือไม่มี มันจะปกติมากนะคะ ถ้าใครที่หงุดหงิดเยอะๆเนี่ย เชื่อได้เลยค่ะว่า เหตุผลหลักๆคืออาจจะ นอนไม่พอนั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องการขับถ่ายนะคะ ประเด็นหลายคนแต่ละคนก็ ทำงานหรือว่าไม่มีเวลาเวลาในการ ออกกำลังกาย อาจจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย แต่ว่าการทานผักผลไม้จะช่วยเราได้มากเลยนะคะ แล้วก็พยายามเดินย่อยเดินเบรกช่วงระหว่างมื้ออาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามใส่ใจตัวเอง พอเราเริ่มปรับ ร่างกายเราก็จะค่อยๆปรับ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลเร็วนัก แต่ว่าให้พยายามปรับค่ะ เป็น เป็นวิธีที่ดีสุดแล้ว เป็นการที่ปรับที่ตัวเองก่อน เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ รักตัวเองดูแลตัวเองกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ